สวัสดีครับผมอาจารย์นุเปลวเทียนพยากรณ์หมอดูไพ่ยิปซีครับคลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีกันย์ การทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2568 ผมอยากให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ได้ชมจนจบคลิป เพื่อที่ตัวท่านเองนั้นจะได้รับข้อมูลที่ครบถ้วน ส่วนหลักในการทำนายดวงชะตาของผม ก็เป็นไปตามที่ได้เล่าเรียนมาจากครูบาอาจารย์ทุกประการ เพียงแต่ว่ามีบางขั้นตอนในคลิปนี้ที่ผมจะตัดออกไป เช่นขั้นตอนในการสับไพ่การเลือกไพ่เพื่อให้คลิปนั้นมันสั้นและก็กระชับมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีกันย์นั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์ และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีกันย์ครับดวงชะตาของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2568 นั้น เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 เลยนะครับเขาเรียกว่าตำแหน่ง center นั่นเองนะฮะชาวราศีกันย์นั้นมีไพ่ The Devil อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center ที่ผมมีการเอาแผ่นกระดาษมาปิดทับเอาไว้นี่นะครับเนื่องจากว่าเป็นรูปวาดของชายและก็หญิงเปลือยเปล่าเดี๋ยวจะผิดกฎทางด้านของ YouTube เขานั่นเองนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ให้ระมัดระวังแล้วก็ควบคุมทางด้านของอารมณ์ความอยากกันไว้ ไม่ว่าจะเป็นอยากได้อยากดีอยากเด่นอยากดังอยากมั่งอยากมีอารมณ์กิเลสตัณหาพวกนี้นี่นะครับมันอยู่ในจิตใจของมนุษย์เราทุกคนนั่นแหละนะฮะอยู่ที่ว่าใครจะควบคุมมันได้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นตัวท่านหรือว่าตัวผมก็ตามแต่ถ้าเมื่อไหร่ตัวเราเองนั้นควบคุมมันได้ไม่ดีนี่นะครับยังไงก็ต้องเอามาให้ได้แม้ว่าสิ่งนั้นนี่นะครับมันจะไม่ถูกต้องต่อกฎหมายผิดต่อศีลธรรมอันดีก็ไม่สนใจขอให้ได้มาว่ากันเถอะนะครับถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยว่ามันจะทำให้ผู้ที่เกิดราศีกันย์นั้นต้องเจอกับปัญหามากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคดีความชื่อเสียงเสื่อมเสียเกียรติในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับไพ่ The Devil นั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังว่าผู้ที่เกิดราศีกันย์อาจจะได้ไปข้องเกี่ยวยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดีนั่นเองเช่นธุรกิจเทาๆการงานเทาๆของผิดกฎหมายของหนีภาษีการพนันยาเสพติดหรือว่าความลุ่มหลงเกี่ยวกับทางด้านของสุรานารีของมึนเมาการพนันในลักษณะแบบนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับในช่วงของต้นเดือนตุลาคมนั้นเป็นช่วงออกพรรษาบางท่านนี่ก็บอกว่างดเหล้าเข้าพรรษา3เดือนก็พอหลังจากนั้นเมาต่ออย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อสุขภาพเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อการเงินแล้วก็ครอบครัวของท่านถ้างดได้แล้วผมว่างดต่อไปจะดีกว่านั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ The Devil ผู้ที่เกิดราศีกันย์นั้นต้องระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงการร่วมหุ้นร่วมทุนกับใครก็ตามแต่ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีศึกษาภูมิหลังของคนนั้นให้ดีด้วยนะครับว่าเขาเป็นคนดีจริงหรือไม่ไม่ใช่ว่าเอาเงินก้อนไปลงทุนกับเขาแล้วหายจ้อยอย่างนี้เป็นต้นหรือไม่บางทีอยู่ที่บ้านดีๆเนี่ยก็จะมีคนโทรมาบอกอย่างนั้นบอกอย่างนี้นี่นะครับ ให้ตัวท่านเองนั้นจงระมัดระวังอย่าเชื่อคนง่ายถ้ามันมีเรื่องอะไรที่แบบไม่ชอบมาพากลอาจจะคุยให้กับญาติๆคุยให้กับลูกเต้าได้เข้าใจหน่อยก็แล้วกันนะครับไม่ใช่ว่าไปงุบงิบทำตามลำพังให้ระวังไว้ด้วยว่าจะถูกหลอกหมดตัวได้นั่นเองนะครับอย่างที่ข่าวคราวที่มันเกิดขึ้นในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละวันนี่บ่อยๆนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของพวกนี้จงระมัดระวังด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมถ้าหากว่ามีไพ่ The Devil นั้นก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการถูกแทงข้างหลังการหักหลังในลักษณะแบบนี้บางทีคนที่อยู่ใกล้ตัวเรามาโดยตลอดเนี่ยก็ไม่ควรที่จะไว้ใจมากนักนั่นเองนะครับ ชาวราศีกันย์ดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นในรอบ1ปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตัวผมเองนั้นดูดวงชะตาให้กับผู้คนมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2544 นับเวลามาจนถึงวันนี้ก็ 20 กว่าปีแล้วก็ได้ดูดวงให้ผู้คนมาหลายพันคนพอที่จะมีความรู้ประสบการณ์ในศาสตร์นี้อย่างลึกซึ้งนั่นเองนะครับถ้าหากว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุติดต่อมาทางไลน์ดีที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 7 นี่คือไพ่ Queen of Wands หรือว่าไพ่ราชินีถือไม้เท้าสัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นหมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานดวงการงานของคุณผู้หญิงที่เกิดราศีกันนี่นะครับจะไม่ค่อยได้อยู่นิ่งนะเดี๋ยวไปนู่นมานี่โดยตลอดนั่นเองนะครับบอกได้เลยนะฮะว่าตัวท่านเองนั้นจะธุระเยอะจริงๆแล้วก็จะได้พบเจอผู้คนมากหน้าหลายตาหลายเพศหลายวัยคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายก็หมายความว่าจะได้ไปนำเสนองานไป present งานกับลูกค้าหลายๆเจ้าอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าไพ่ใบนี้ถ้าเป็นเรื่องของการพูดคุยต่อรองเจรจาจะประสบความสำเร็จดังใจหมายนั่นเองนะครับท่านใดที่เป็นแม่ค้าพ่อขายเนี่ยก็บอกเลยว่ามันจะขายดีมากยิ่งขึ้นลูกค้ามากหน้าหลายตาหลายเพศหลายวัยจะมาอุดหนุนท่านจะมาซื้อสินค้าของท่านรับรองเลยนะครับว่ามือเป็นระวิงไม่ได้อยู่นิ่งอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายบางทีอาจจะอยู่ที่โต๊ะทำงานแต่ก็ต้องติดต่อกับคนนั้นคนนี้โดยตลอดอย่างนี้เป็นต้นนี่คือความหมายของไพ่ Queen of Wands นั่นเองนะครับส่วนไพ่ King of Swords นี่ผมว่าน่าจะเป็นตัวแทนของคุณผู้ชายที่เกิดราศีกันคุณผู้ชายที่เกิดราศีกันนั้นดวงการงานของท่านจะค่อนข้างประสบความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนดีบางทีบางท่านนั้นได้ปรับยศปรับตำแหน่งใหม่นะครับขึ้นไปสู่ตำแหน่งระดับผู้บริหารระดับสูงอย่างนี้เป็นต้นเพราะอะไรครับเพราะว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุนอยู่นั่นเองนะครับตัวท่านเองนี่นะฮะเป็นคนที่จริงจังกับเรื่องของการงานทำอะไรก็ตามแต่ทุกอย่างนี้ละเอียดมากๆมีขั้นมีตอนอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นผู้หลักผู้ใหญ่เข้าข้างก็จริงแต่ว่ากับผู้ใต้บังคับบัญชาบางทีบางท่านนั้นต้องไปรับตำแหน่งใหม่อย่างที่อื่นนี่ ลูกน้องนี่ก็ยังไม่เข้าใจท่าน ตัวท่านเองนั้นอาจจะเป็นคนที่ได้ยศได้ตำแหน่งใหม่ อาจจะเป็นคนที่ถือยศถือศักดิ์อยู่ซะหน่อย อาจจะไม่ลงมาคุกคลีตีโมงกับลูกน้องทีมงานสักเท่าไหร่ มันก็เลยเกิดช่องว่าง ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีกันถ้าได้เป็นใหญ่เป็นโตแล้วก็ต้องลงมาดูแล support ช่วยเหลือลูกน้องทีมงานบ้าง มาทานข้าวกับเขา มารับฟังความคิดเห็นเขาบ้าง จะทำให้ช่องว่างมันหายไปนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ ตัวท่านเองนั้นต้องเจองานหนักแน่ๆ ตัวท่านเองนั้นจะต้องมีความรับผิดชอบเยอะมากขึ้นนะครับ มีแรงกดดันเพิ่มมากขึ้น แต่ตำแหน่งต่างๆนั้นบอกได้เลยว่าจะใหญ่โตมากๆนั่นเองนะครับ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการก็หมายความว่ามันจะมีแรงกดดันต่างๆ เข้ามา มีสิ่งที่ท้าทายต่างๆ ให้ตัวท่านเองนั้นได้ลองพิสูจน์โดยตลอดนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 2 นี่คือไพ่ The Magician ไพ่ The Magician นี่ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีกันย์มีโอกาสที่จะได้เริ่มอะไรใหม่ๆ ได้ทำอะไรใหม่ๆ เช่นบางทีบางท่านนั้นไปเริ่มงานใหม่ไปรับตำแหน่งใหม่อย่างนี้เป็นต้น คนที่ว่างงานคนที่ออกจากงานเดิม ก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่ยังสถานที่ทำงานใหม่เพื่อนร่วมงานใหม่บรรยากาศใหม่ๆ อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่ The Magician ยังหมายความว่าบางทีบางท่านนั้นอาจจะได้ทำงานที่ไม่ตรงกับสาขาที่ตัวท่านเรียนมา เช่น บางท่านนั้นจบมาด้านหนึ่งไปทำงานอีกด้านหนึ่ง แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ คนที่ได้ไพ่ใบนี้จะเป็นคนที่เรียนรู้อะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างเร็ว เป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบดีนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ ชาวราศีกันย์ครับถ้าหากว่าดูรูปตามหน้าไพ่บนศีรษะของผู้ชายคนนี้มีเครื่องหมายเลข 8 แนวนอน นี่คือเครื่องหมาย infinity ก็หมายความว่าเป็นคนที่มีเซนส์แรงลางสังหรณ์แม่น มือด้านขวาถือคทาปลายด้านหนึ่งของคทาชี้ขึ้นไปบนฟ้า อีกปลายด้านหนึ่งของคทาชี้ลงมาบนดิน ชาวราศีกันย์ในช่วงนี้มันเหมือนกับว่าจิตของท่านเนี่ยมันจูนนะครับไปถูกคลื่นคลื่นใดคลื่นหนึ่ง ซึ่งเป็นอีกมิติหนึ่งในลักษณะแบบนั้น อาจจะเป็นที่อยู่ของดวงวิญญาณเทพเทวดาอะไรประมาณนี้ ตัวท่านเองเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีลางสังหรณ์อะไรสักอย่างหนึ่ง มาบอกเหตุล่วงหน้าทั้งด้านดีและไม่ดีอย่างนี้เป็นต้น เช่นฝันแม่น หรือไม่อยู่เฉยๆมันก็จะมีความรู้สึกนึกคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวท่าน มันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วมันจะเป็นจริงอย่างนี้เป็นต้นนั่นเอง ฉะนั้นตัวท่านเองถ้าหากว่าฝันเห็นตัวโล่งตัวเลขเนี่ยชาวราศีกันย์เชื่อไว้บ้างนะครับ มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภนั่นก็หมายความว่าเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเอาโชคลาภมาให้กับท่าน มันอาจจะเป็นอานิสงส์บุญเก่าที่ชาวราศีกันย์นั้น ได้สั่งสมมาหลายภพชาตินั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 3 นี่คือไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบ ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าชาวราศีกันย์มีโอกาสที่จะเดินทางไกล เช่นบางทีบางท่านนั้นต้องไปพบปะกับลูกค้าไปประชุมสัมมนากับลูกค้าอย่างนี้เป็นต้น หรือไม่ในช่วงของต้นเดือนตุลาคมนั้นเป็นช่วงออกพรรษา ท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชน อาจจะเดินทางกลับภูมิลำเนาไปเยี่ยมญาติพี่น้อง แล้วก็ไปร่วมงานบุญฉลองสังสรรค์ไปด้วยในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบนั้น มันจะส่งผลด้านดีด้านบวกต่อผู้ที่เกิดราศีกันย์ที่มีอาชีพการงานใด ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งทั้งหลายนี่นะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่ง หรือว่าเป็นคนขับรถรับจ้าง เป็นไรเดอร์อย่างนี้เป็นต้น คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับพวกสายการบิน คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินเรือทั้งหลายพวกนี้ก็จะถูกโฉลกกับผู้ที่เกิดราศีกันย์เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบนั้น ยังหมายถึงยานพาหนะที่ใช้ในการเดินทางก็คือรถนั่นเอง หากผู้ที่เกิดราศีกันย์ท่านใดที่วางแผนจะซื้อรถจะเปลี่ยนรถใหม่จะออกรถใหม่ จะสมหวังจะมีโอกาสได้รถใหม่ป้ายแดงในช่วงของเดือนตุลาคมนี้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบนั้น ธุรกิจการงานของผู้ที่เกิดราศีกันย์บางท่านนั้น อาจจะได้เริ่มงานทำงานร่วมกับชาวต่างชาติบริษัทต่างชาติ หรือว่างานที่จะต้องมีการติดต่อกับชาวต่างชาติ บางท่านนั้นจะได้เดินทางไปต่างประเทศ เพื่อไปศึกษาต่อเพื่อไปทำงาน เพื่อไปท่องเที่ยวอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนี่คือไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญถ้ามีไพ่ใบนี้หมายถึงบุตรบริวารดี บุตรบริวารจะนำเรื่องที่น่าปลาบปลื้มใจมาให้สำหรับท่านที่มีลูกมีหลานนี่นะครับก็หมายความว่าบางทีคะแนนสอบลูกๆหลานๆในช่วงของสอบปลายภาคนี่คะแนนสอบออกมาดี หรือว่าลูกๆหลานๆนั้นสอบได้งานที่ดีมากๆอย่างนี้เป็นต้น หรือว่าอาจจะได้รับข่าวดีจากลูกๆ เช่นพ่อแม่ที่มีลูกเขาเรียนจบแล้วมีงานทำแล้วเขาโทรมาบอกว่าตอนนี้เขามีงานทำแล้ว ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป เงินเดือนของเขานั้นจะแบ่งส่วนหนึ่งมาให้กับพ่อแม่อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองคุณพ่อคุณแม่ก็ยิ้มปลาบปลื้มใจอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญนั้น ถ้าเป็นกรณีที่ผู้ที่เกิดราศีกันย์ เป็นหัวหน้างาน เป็นเจ้าของกิจการกำลังมีการประกาศรับสมัครลูกน้องทีมงานที่จะเข้ามาร่วมงานใหม่ ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้น จะได้คนที่มีความสามารถ คนที่มีทักษะในงานเป็นอย่างดี ขยันขันแข็ง แต่ข้อเสียของเขาก็คือว่าเขาจะไม่ค่อยผูกพันกับตัวท่านหรือว่าองค์กรสักเท่าไหร่ถ้าหากว่าที่ใดจ้างแพงกว่าเขาก็จะไป อันนี้เป็นลักษณะนิสัยของคนเก่ง โดยส่วนมากนะครับ ผมต้องทำใจสักนิดหนึ่งนะฮะ มันมีไพ่อยู่ใบหนึ่งที่ผู้ที่เกิดราศีกันย์นั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 4 นี่คือไพ่เดทนี่คือไพ่เคราะห์ใหญ่ ให้ระวังด้วยนะครับว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนั่นเองนะครับ บางทีบางท่านนั้นโหมงานหนักจนเกินไปไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน ก็ให้ระมัดระวังไว้ด้วยว่าจะล้มหมอนนอนเสื่อนั่นเองนะครับ หรือไม่ในช่วงนี้เนี่ยอากาศมันเปลี่ยนแปลง ปลายฝนต้นหนาวนี่นะฮะบางทีสุขภาพของท่านไม่แข็งแรงมันมีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยได้ด้วย ถ้ามันไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านก็อาจจะเกิดขึ้นกับทางด้านของคนใกล้ตัวของท่านก็ได้นั่นเองนะครับ หรือไม่ก็ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัย ท่านใดที่จะต้องเดินทางไกลเนี่ยต้องระมัดระวังอย่าประมาทนั่นเองนะครับ ถ้ามีไพ่เคราะห์แล้วผมก็อยากจะแนะนำให้กับผู้ที่เกิดราศีกันย์นั้น ได้ไปทำบุญเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์จะทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านก็ได้ ท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนในช่วงนี้อาจจะหมั่นทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทาน หรือว่าหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแผ่บุญแผ่กุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดา จะทำบุญตามความเชื่อต่างๆของท่านก็ได้ เช่นบริจาคโลหิต หรือว่าบริจาคโลงศพผ้าห่อศพมอบให้กับมูลนิธิต่างๆ ถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆ ปล่อยนกปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์ร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือ หลังจากที่ทำบุญเสร็จแล้วก็ควรที่จะมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดา ที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเรา ภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้ ไม่แน่นะชาวราศีกัน เมื่อทำบุญไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาแล้วนี่นะครับเขาพอใจเขาอาจจะให้โชคใหญ่กับท่านก็ได้นะครับ ชาวราศีกันครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีกันกันบ้างว่า ดวงการเงินของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมนั้น จะเป็นอย่างไรบ้างครับ ตัวท่านเองมีไพ่9เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่ 5 ถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่มากๆ คนที่ได้ไพ่ใบนี้ ถ้าเป็นเรื่องของการค้าขายก็หมายความว่าจะมีลูกฟุกจะขายดี เดือนที่ผ่านมานี่การค้าการขายมันนิ่งสนิท แต่พอเข้ามาสู่เดือนตุลาคมนั้นสถานการณ์มันเปลี่ยน จริงๆแล้วเดือนตุลาคมเนี่ยมันเริ่มเข้าสู่ในช่วงของไฮซีซั่นแล้ว ในช่วงของปลายฝนต้นหนาวเนี่ยหลายๆคนก็ชอบไปเที่ยวขึ้นเขาขึ้นดอย ไปดูทะเลหมอกกันนะครับ วันไหนที่ฝนตก มันก็บรรยากาศไปอีกแบบ วันไหนที่ฝนไม่ตกนี่บางทีมันจะคล้ายๆกับหน้าหนาวแล้วนะครับผม ดอกไม้ใบหญ้าในช่วงนี้มันจะเบ่งบานผลิใบผลิดอกนั่นเองนะฮะ หลายๆคนก็เลยชอบไปเที่ยวกัน ฉะนั้นการค้าการขายการจับจ่ายมันจะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ ท่านใดที่วางแผนที่จะซื้อบ้านจะซื้อรถ อยู่ในช่วงของการขอสินเชื่อบ้านสินเชื่อรถ ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะได้รับการอนุมัติผ่านนั่นเองนะครับ จะได้บ้านหลังใหม่จะได้รถคันใหม่อย่างนี้เป็นต้น ถือว่าดีมากถ้าหากว่ามีไพ่9เหรียญนะครับ นอกจากนั้นตัวท่านเองยังมีไพ่10เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 อันนี้ถือว่าเป็นไพ่การเงินที่ใหญ่มากๆ นี่คือไพ่แห่งโชคลาภทางการเงิน นี่คือไพ่มหาเศรษฐี คนที่ได้ไพ่ใบนี้จะได้จับเงินแสนเงินล้านหรือว่าหลายล้าน หรือว่ามีโอกาสที่จะร่ำรวยพลิกชีวิตเลยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องสุดเซอร์ไพรส์มากๆสำหรับผู้ที่เกิดราศีกันเลยถ้าว่ามีไพ่10เหรียญนี่นะครับ งานใดๆที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ คนที่เป็นฝ่ายขายคนที่เป็นนายหน้าเป็นตัวแทน จะมีโอกาสขายได้มีโอกาสที่จะได้ส่วนต่างส่วนแบ่งค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่น ท่านใดที่ติดประกาศขายที่ขายทางขายบ้าน ขายคอนโดขายอาคารพาณิชย์กันเอาไว้นี่นะครับติดประกาศไว้นานแล้วขายไม่ได้สักทีจะขายได้ในช่วงของต้นเดือนตุลาคมนี้อย่างแน่นอน ถ้ามีไพ่10เหรียญจะมีโชคมีลาภครั้งใหญ่ ถ้าเป็นเรื่องของการถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ ถูกรางวัลที่1ถ้าระดับไพ่10เหรียญนี่ต้องมีโอกาสได้จับเงินตั้งแต่6จนถึง12ล้าน ร่ำรวยมากๆ โป๊ะปังมากๆนั่นเองนะครับผมถือว่าดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีกันนั้นโดดเด่นมากๆเลยนะครับในช่วงของต้นเดือนตุลาคม ผู้ที่จะนำโชคมาให้กับผู้ที่เกิดราศีกันก็คือไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้าย ก็หมายถึงบุตรบริวาร ผู้ที่เกิดราศีกันถ้าต้องการอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เดินผ่านแผงลอตเตอรี่กับลูกๆหลานๆให้ลูกๆหลานๆคนอายุน้อยกว่าเป็นคนที่สุ่มเลือกให้ เขาจะนำโชคใหญ่มาให้กับท่านแล้วล่ะนะครับ ดวงชะตาของท่านนั้นจะพลิกผัน มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ มีโอกาสที่จะเป็นเศรษฐีใหม่ มีโอกาสที่จะได้รถได้บ้านนั่นเองนะครับ คราวนี้เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดราศีกันกันบ้างว่า ดวงความรักของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมนั้น จะเป็นอย่างไรบ้างครับ ตัวท่านเองมีไพ่3ถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 ไพ่3ถ้วยนั้นถือว่าเป็นไพ่1ใน 3 ของไพ่ความรักที่ดี คนที่ได้ไพ่ใบนี้ความรักจะสมหวัง คนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่ คนที่คบกันมาได้ระยะหนึ่งแล้วจะตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์สร้างครอบครัวด้วยกันนั่นเองนะครับไพ่3ถ้วยยังหมายความว่าคู่รักชาวราศีกันที่แต่งงานนานแล้ว อยากจะมีบุตร อยากจะมีทายาทอยากจะมีเจ้าตัวน้อย จะได้รับข่าวดีในช่วงของต้นเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับ และไพ่3ถ้วยยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีกันนั้น มีโอกาสที่จะได้ร่วมฉลองสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กับญาติพี่น้องเพื่อนพ้องนะฮะก็อย่างที่ผมบอกว่าในช่วงของต้นเดือนตุลาคมนั้น เป็นช่วงวันออกพรรษาหลายๆท่านอาจจะกลับไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ไปร่วมงานบุญอะไรต่างๆ พวกนี้ก็มีโอกาสที่จะร่วมฉลองสังสรรค์กันอยู่แล้วนั่นเองนะครับ คู่รักคนรักผู้ที่เกิดราศีกันที่จะเข้ามาถ้าหากว่ามีไพ่3ถ้วยก็หมายความว่า ไพ่ The Chariot นี่นะครับจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษา อาจจะเป็นลูกครึ่งตั้งแต่คนไทยเชื้อสายจีน หรือว่าจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาไปเลย ก็ได้นั่นเองนะครับ แต่มันมีไพ่ใบหนึ่งถ้าเป็นเรื่องของความรักต้องระมัดระวังไพ่ The Devil ที่อยู่ในตำแหน่งที่1เนี่ยมันเหมือนกับว่าชาวราศีกันนั้นอาจจะทำอะไรไม่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของความรักนั่นเองนะครับ เรื่องของกิเลสตัณหาความอยากในช่วงนี้สำหรับชาวราศีกันทั้งชายและหญิงนั้น มันค่อนข้างที่จะครุกรุ่นเหลือเกินนะครับ บางทีตัวท่านเองนั้นมีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้วก็อาจจะนอกใจไปมีกิ๊กมีกักอย่างนี้เป็นต้น ถ้ามันไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านมันอาจจะเกิดขึ้นกับคนรักคู่รักของท่าน มันหมายถึงการคบกันแบบลึกซึ้งไปแล้วอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ บางทีคนเป็นโสดจริง แต่ว่าไปคบกับคนมีเจ้าของอย่างนี้ก็ได้ ให้ระมัดระวังด้วย ตัวท่านเองนั้นมีไพ่เดทอยู่ตรงนี้เป็นไพ่เคราะห์ใหญ่ ให้ระวังว่าดวงมันจะไม่เข้าข้าง โชคมันจะไม่เข้าข้างนั่นเองนะครับ จะถูกจับได้สักที มีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งบ้านแตก มีโอกาสที่จะแยกทางกันได้ จงระมัดระวัง ฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีครอบครัวที่อบอุ่นที่ดีอยู่แล้ว ไม่ควรหาเรื่องใส่ตัว ไม่ควรหาเหาใส่หัวนั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีกันครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกัน เป็นดวงชะตาที่ครอบคลุมในช่วงระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2568 นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีกันทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำมาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ